ดีครับทุกคนวันนี้ดิวกลับมาบ้านนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ ทุกคนดูนี่ มะละกอไม่เรียบนะครับ ตอนนี้ลูกดกมากนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ อัปเดต ต้นมะละกอแม่ ที่บ้านนะครับร้อยเอ็ด เดี๋ยวน้องดิวพาไปชมแฟนคลับ อ้าว
ดีใจแห้งไป
อัป อัปเดตอัปเดตบักฮวงแม่
ค่ะ
ไปไปอัปเดตบักฮวง
มงงมันก็สิสุกเหมือนแล้วค่ะพี่น้อง
เอานึกว่าไอ้แม่นอนแล้ว
ยามนี้ กลางเพิ่นไปซอยงานเพิ่น
โอ้ มะเขือพี่น้อง โอ้ดอกดอกมะเขือเอาไปไหว้ครู เบิ้งพี่น้องดอกมะเขือ อัปเดตบักฮวงพอบักฮวงแบบใหญ่แล้ว เป็นหน่วยแล้ว
หน้านี้บักฮงมันสุกเหมือนแล้วค่ะมีแต่กินบักฮงสุก
โอ้โห
สุกเหมือนแล้ว
เริ่มสุกแล้วบ่แม่
แม่นค่ะ
อ๋อเริ่มเริ่มสุกแล้วพี่น้องนี่
หน้านี้มีแต่บักฮงสุก
เริ่มกินเอาไปกินแล้ว
มีแต่
ได้แจกชาวบ้านบ่
ใช่ค่ะ มีแต่บักฮงสุก
มี มีแจกมีอย่างบ้างเนาะแม่เนาะ
แม่นใครอยากได้ก็มาเอาค่ะบ่อืด
นี่แหละครับพี่น้องชีวิตบ้านๆแต่ว่าอย่าให้อันคุณแม่เลือกกระเบื้องอันห้องน้ำเด้อพี่น้อง คันเลือกแล้วมันจะเป็นสีนี่ นี่ คนละสี
มันเหลือแล้วก็มาใส่กันเนาะพี่น้อง
เออ
จังบ่ได้เปลือง บ่ได้เงินในงานยาก
<laughs> อันนี้เหมือนไปแม่ฟังนี่
นี่นี่
บักฮุง โอ้นี่ไงทุกคน
เออ
หลายคนติดตามมันแม่เรียกมาจากต้นมะละกอ
ค่ะอันนี้กำลังลงกล้วย
มะละกอ โอ
หอมท้อง กำลังลงกล้วยหอมทอง
นี่ไงต้นนี้ต้นต้นสุดท้ายที่แฟนคลับนับนี่น้องกำลังเกิด น้องกำลังเกิดขึ้นน่ารักมาก นี่ครับ
กินแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็ได้บ่ทันหนาวปานใดเด้อ
แต่ว่ากับพ่ออยู่อยู่แม่
แม่นอากาศพอดีพอดี
อันนี้ครัวไทยพี่น้องนี่เห็นไหม ครัวไทยเห็นไหมคุณแม่นี่ หลายคนถามหาหลายคนถามหาปลาไข่หุ่นเด้ ปลาไข่กินข้าวอยู่
มวยก็สิบ่ทันสูงแต่มวยมันน่ะสูงแปรหมดแล้ว
นี่ จุดเริ่มต้นของสองล้านวิว นี่คลิปสองล้านวิวพี่น้องบักฮง หน่วยใหญ่อีหลีเนาะแม่
ค่ะเนี่ยไปใช้ก็ได้กิน
เนี่ย พูดน่ะ เพี่พี่น้องปื๊ดนี่ ตำนานมะละกอล้นบ้าน
กินน้อยสูงมาแล้วก็ยายได้
นี่ปลาใครกินข้าวอยู่พี่น้องคุณน่ะ
ค่ะพี่น้อง
ทักทาย เอฟ ซี
บ๊ายบาย
ปลาไข่ก็สบายดี กินข้าวกับหยัง
ต้มปลาครับ
บื้อฟังหมอลำพี่น้อง เอาคือคือคืออันอารมณ์ดีแท้
ธรรมดาแหละเนาะ
ข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้นกับต้มปลา หลานซื้อมาให้พี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆนางฟังล้ำหมดเด นั่นน่ะ นางฟังล้ำ เนี่ยพี่น้อง
อากาศบ้านเฮา
บรรยากาศบ้านเฮา
เนี่ยส่วนมากมันสิสุกจังซี่พี่น้องก็มาปาดหัวไว้
อ่า
มันก็สิสุกหน้านี้บักฮวงมันสิสุกหมดเลย
บักฮวงหลายพี่น้อง
ค่ะ
เนี่ย สุกแล้ว กินแล้วกินข้าวแล้วกับข้าวเบื้องหนังเตะ ช่วงนี้หนังนี่อย่างดัง <laughs> เอาแม่ถือให้หลานนะ
เรื่องนี้ละคร
ช่วงนี้ละครเตะ สลับกันเข่ากล้องเอาเอาย่าย่ามือปกเปาะ สลับกันเข่ากล้องปลาไข่กับสบายดีพี่น้องนะครับหลานมากอะเอาเงินใส่ให้เราเด้เอาเงินให้แล้วก็เลยยิ้มยิ้มเปยยิ้มเปิ้น หลายคนบอกว่าให้หลายบอให้ให้สองร้อย <laughs> พอพอใจว่าหลานมาหา เออแต่แต่รอบนี้อ้วนขึ้นได้ไหม
แม่น
รอบนี้อ้วนขึ้นกินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ แม่นค่ะ
นางฟังล้ำกินเบิงกินเขาสบายสบาย
ความสุข ของสว
ความสุขของสวสูงไว้
รุ่นนี้รุ่นประคับประคองค่ะพี่น้อง
มืออื่นเดี๋ยวสิพาไปแต่งโตอัปเดตใหม่ นี่พี่น้อง นี่ มีแต่ต้นบักฮวง ภาพโอ้โห ก็ยังหลายคือเก่าน่ะแม่
แม่นค่ะมันก็เป็นไปเรื่อย
เพี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันบ่เป็นหน่อยๆเด้แม่ นี่บักฮวง
ๆอ่านี่จังน้อยตำใส่เกี่ยวข้าวพี่น้องตำบักหุ่งหัวเหลียง
เพี่ย เออเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูโคกหนองนา
ค่ะ
ด้วย ใครได้ยินเสียงอัน เสียงอีหยังห้องก็แม่
เสียงกบเสียงเขียด
เสียงกบห้อง โอ้ เบื้องต้นน้อยๆแหม
อยากเป็นหน่วยเขา
เออต้นน้อยๆก็อยากเป็นหน่วยของเขา ปื๊ดพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่ง สอง
หน่วยใช้ก็ได้กินหน่วย
งวดนี้มาหนังปื๊ดว่าไง ปื๊ด หนังเป็นหน่วยแบบเต็มเลยที่นี่เลี้ยงลายมาเลยพี่น้องปึ้ง ปึ้ง โอ้โห ผลผลิตปึ้งบ่จบเด้อพี่น้องนี่อู้เรามีแต่แบบหน่วยใหญ่ๆพี่น้องบักฮุง
ดินมันปลูกหยังก็ได้กินค่ะ เอาหยังลงก็ได้กิน
บักฮุงหลายพันบ่แม่
อันนี้มะเขือ
อ๋อ
เก็บหยังไว้
อ๋อบักเขือก็มีเออ
กินกับหมองปลาแดก
สรุปแล้วอันข้าวหน้าข้าวหลังอีแม่คือบอกว่าอั่นแม่อยากได้ที่เปล่าๆ <laughs> ให้หลานสร้างบ้านให้เฮ็ดหยัง
จะได้ที่
บักม่วงก็มีพี่น้องนี่
จักน้อยเดือนสามเดือนสี่ก็
ต้นบักม่วง
ออกดอก
คันขอบบ้านนี้อย่างว่างแล้วใส่ต้นต้นบักฮุงไว้เด้พี่น้องนี่เบิ่งแหน่
แม่นค่ะ
เออคันขอบบ้านว่างนี่บ่ได้เด้คุณแม่นี่สิใส่ต้นบักฮุง
ค่ะ บักฮุงมีกล้วย กล้วยบ่อืดค่ะ กล้วย กล้วยนะกล้วย
ต้นกล้วยอู้กล้วยเป็นหน่วยพร้อม
แม่นค่ะ
ป๊าด
กล้วยส้มบ้านเฮากล้วยบ้านๆเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง
โอ้โหนี่พี่น้องนี่มันเฮิมแล้วบักฮุง
แม่นแล้วก็จะตามด้วยดอกไม้ดอกไรนางก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เออ
<laughs> มากหลาย
โหงาม
แต่ว่าต้นน่ะเนี่ยใหญ่แล้วต้นบารมีใหญ่มาก
โอ้ เออแม่สวย
บานนี้มันก็สิอันนี้นี่เลยเด้ก็จะร่ม
เออให้ให้โฮม
ใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นไหมต้นสวย
ให้ร่มเงาแต่แม่ดิวเป็นคนที่แบบว่า
ชอบมาก
อยู่บ้านแบบว่าแบบง่ายๆบ้านๆพี่น้อง
มาก
ผู้ใดติดตามแม่เรียบมาตั้งแต่มือตั้งเสาจนฮอดมื้อนี้แฟนคลับแม่เรียบเป็นคนที่แบบว่าไม่เหมือนไม่เหมือนน้องดิวนะแม่เรียบเป็นคนที่แบบสบายๆเนาะท่อมโตพร้อมเด
อยู่บ้านๆเฮาล่ะค่ะพี่น้อง
ง่ายๆแม่เคยลำบากมาแม่นบ่แม่จังฮู้ว่าเงินมันหายาก
ค่ะ แม่นเคยเคยยากเคยลำบากเคยหากว่าสิได้แต่ละบาทแม่พี่น้องก็เลยสิซื้ออีหยังมันสิเกิดประโยชน์สูงสุดบ่น้อมันสิคุ้มบ่น้อมันสินี่บ่น้อจังซี้แหมค่ะ
อืม แล้วก็สอนสอนหลานตลอดนะว่าแบบว่า
ค่ะแล้วก็สอนอัน
คันนี้ก็เอามาเฮ็ดมาสร้างเด้อลูกใช่ไหมครับ
แม่น แม่นให้เฮ็ดไว้
แต่ว่าเฮียนหลังนี้ค่อยๆเฮ็ดเด้แฟนคลับ
แม่น
บ้านหลังเนี้ยตอนตอนที่พวกดิวตั้งเสาอะดิวค่อยๆทำแล้วแบบสมมติมีห้าบาทสิบบาทก็เอามาเอามาเติมใส่เด้พี่น้อง
แม่น โอ้ยตั้งโดนซะสิแล้วเนาะ
แม่นจังจังต้นไม้จังซี้พี่น้องกะคันมีก็จังเอามาเติมเด้มันมาทีหลังลางเที่ยอันใดก็มาก่อนบางอันก็มาทีหลังใช่ไหมครับโอ้พุ่นน่ะมีฮอดปงฮอดเปเพิ่นซื้อมาเนี่ย
ซื้อเปไว้แต่ <coughs> พาพี่น้องมาเล่นน้ำอะค่ะ
เออ เฮียนงานรอบบ้านเฮียนซานบ้านสองสะอาดกวาดซุมื้อติแม่
แม่นค่ะว่าหันมันฝนตกอุ้ยพี่น้องฝนดีอันตะไคร่ขึ้นแหม
เฮียนข้างๆงานกฐินมันบ่
แม่นค่ะข้างๆเพิ่น
ก็คือรอบนี้ดิวมานะครับดิวมาทำกฐินด้วยนะครับก็มาโฮมมาตุ่มมาโฮมแม่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เขาเฮ็ดต้นกฐินไปโฮมน้ำเด
แม่นค่ะ
อ่า นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องนะครับ ก็สิก็สิได้มากอะโอ้ยอีแม่อีแม่เรียบกับ สร้างสร้างบ้านหลังเนี่ยพี่น้องเอาง่ายๆว่าสร้างจนแบบว่า
หายใจบ่อิ่มพี่น้อง
ติด สร้างจนติดหนี้อ่ะตอนแรกเพราะว่ามันบ่มีเงิน
แล้วบ่เนาะแล้วบ่เนาะ
คือสั่งสั่งเสร็จแล้วอ่ะอันนี้เว่าให้ฟังบ่มีเงินติดแอร์แล้วที่นี่แม่ก็ไปกู้ธกสมาแม่ก็บอกว่าขาดเท่าไหร่ตอนนั้นมันขาดอยู่หลายหลักแสนนี่แหละพี่น้อง
แม่น
ก็เลยก็เลยไปกู้มาก่อนปัจที่นี่น้องดิวก็เลยไปใส่หนี้ธกสให้แม่คิดเบิ่ง
ทยอย
น้ำพักน้ำแรง
ทยอยจ่าย
อืม สระว่ายน้ำมันสระว่ายน้ำตอนแรกบอกน้องอันน้องดิวบอกว่าแม่คือว่าถมสระว่ายน้ำรถมันเปลืองเงิน
แม่นมันเป็นอิหยังที่แบบ มัน
<laughs> ก็เลยมาตกลงกันว่าตกลงกันว่าแบบอ่าบ่ต้องจ้างคนมาดูแลสุดท้ายคุณแม่เรียเป็นคนดูแลสระว่ายน้ำพี่น้อง
มีปัญหาใจ ใส่ได้บ่พี่น้องผ่านบ่บอกแหน่
แม่เรียเป็นคนหยอดคลอรีนเองเป็นคนแบบซื้อคลอรีนมาแบบว่าแล้วก็มา
ลงขัดแล้วก็ดูด
อ่าลงขัดสาดูดสาจังซี่แหมพี่น้อง
ก็ไปเรียนน่ะค่ะไปเรียนมาเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสะอาดไปพากันพากันไปเรียน
แม่ ก็บ่แพงแล้วเนาะแม่ซื้อมาแบบสองสามพัน
แม่นค่ะ
สองสามพันแล้วก็มาหยอด
แม่น
คลอรีนระบบคลอรีน
ต้นอันนี้ว่าหันปูนอึมโอ้ยว่าสิในกำลังแตกยอดขึ้น
นี่แหละพี่น้องแต่ว่าที่น้องดิวถ่ายให้เบิ่งอ่ะน้องดิวถ่ายให้ดูคือแบบบ้านแม่ดูแลดีมากอืมขนาดดิวไม่ได้กลับบ้านมาสองเดือนอ่ะ อืม เป็นตาเฮ็ดให้อยู่เดะเนาะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็บ่ได้แบบว่า บ่ได้เก่าบ่ได้หยังแหมแม่เพิ่นเซ็ตเพิ่นหยังดีดี
พี่น้องอยากมาเที่ยวมาได้เด้อค่ะผ่านไปผ่านมาแวะได้ค่ะอยู่
แต่บ่มีเงินให้ยืมเนี่ย
อันว่าเรื่องนั้นขอหลายๆค่ะ ขอน้ำหลายๆ แต่ว่ามาแวะกินน้ำเอาบักหุ่งไปตำมาโอเคค่ะ
เออ ขอบักฮุ่งได้แม่นบ่แม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่แต่ยืมเงินแม่เรียบแม่เรียบก็บ่มีเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
คืออั่นอันนี้ขอขอขอชี้แจงประเด็นนะครับที่แบบว่า ลังลังเทียแฟนคลับกับมาหาแม่ดิวซึ่งแม่ดิวบ่ได้เฮ็ดงานเด้อค่ะแม่ดิวบ่ได้มีรายได้ลังเทียมาขอเงินเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิบ่มีให้เด้อพี่น้องอันนี้เว้าความจริงเว้าจากใจเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ทำงานแล้วดิวก็ส่งให้แม่นะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่ามัธยัสถ์ประหยัดจังซี่อดออมจังซี่แหมพี่น้องนะครับ คันลูกบ่ส่งให้ใช้ก็บ่ได้กินแม่นบ่แม่
ค่ะ
เออ ก็เบิ่งแต่เกิบเนี่ย
จ้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
เกิบตาหัก แม่ไปเบิ่งฟังพุ่น ฟังอั่นฟังทางบ้านแม่มีกกบักหุ่งบ่
น้ำมันแบบนี้
เออ
มีหลายแนวหลายอย่างคือกันพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยพี่น้องมันใส่ฝุ่งใส่ฝุ่น
ค่ะ
ดูแลดีค่ะ
หักแม่ค่ะพี่น้องหักต้นไม้มันก็สิหิวคือเฮาก็ใส่อาหารให้
อื ม
ใส่ฝุ่นใส่
ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านแม่นะครับ ฝั่งนี้ปลาไข่กับยูพี่น้อง กินข้าวอยู่ อืม แต่ว่าบ้านหลังนี้สร้างอยู่ต่างจังหวัดมันบ่มัน มันก็แบบว่า สวยงามอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะพออยู่อยู่
เพราะลบแดดลบฝนได้อยู่ค่ะ
อืมโอ้แป๊บแป๊บสามสามปีกว่าแล้วนะ
อืม
อืมเฮียหลังนี้สามสามปีแล้วเลยพี่น้องแป๊บแป๊บอ่ะ เนี่ย บ้านที่น้องดิวสร้าง นี่
นี่ค่ะมันก็เชื่อมกันเพราะได้ดูแลง่าย
พี่พี่บักฮุงเพิ่นเหน็บ ตามขอบตามอย่างพี่น้องมึงเนี่ย นี่บักฮุงโอ้ย้อมใจคุณแม่อีหลีวะป้าดอกไม้แหม
แม่ค่ะ ไปพุ่นกับพุ่นพุ่นพุ่นกับมี
พี่นี่โกบักฮุงเลยพี่น้อง
แม่ค่ะทางนี้ก็มีทางพี่ก็มีทางพุ่นก็มีพุ่น
โอ้เดี๋ยวมืออื่นจะเมืองต่อมันมืด
อืม
ป้าดพี่
นี่ก็แม่เหมือนละค่ะพี่น้องคุณ
เพื่อบักฮุงอ่ะ
กำลังสิสูบพุ่นเป็น
ยังงานเป็นฝักลาบเหรอตอนนี้
เพิ่นก็เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเฮ็ดเลี้ยงพี่น้องเฮ็ดบุญเนาะค่ะ
นี่แหละครับชีวิตบ้านๆ
ใช้ทุกมือ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแม่พี่ดิวจะพาไปดูโคกหนองนานะครับ
อุ้ยปีนี้เขางามพี่น้องปูปลา
แม่นบ่แม่
อุ้ยอ่อนซ้อนเขาผู้ใดผู้จันแน่นอ่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านหลังเดิมที่แม่เรียบดูแลอยู่
แฟนคลับเห็นหลายคลิปแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เป็นบ้านบ้านคุณแม่
อยู่บ้านๆเนาะอยากพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีสุพลเนาะกินข้าวแล้งไป นี่ครับ
หลายเรื่องหลายอย่าง
หวานใจ หวานใจคุณแม่เรียบทุกคนนี่
ค่ะ
หวานใจเรา
ฝากติดตามค่ะฝากติดตาม
ฝากติดตามหน่อยด้วยครับ กินข้าวแล้ววะครับ
ค่ะ
อ๋อยังครับ
<laughs>
มาแต่ประชุม
นี่แหละยุ่มมอมแม่แม่พี่น้องนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องดิวมาไล่บรรยากาศบ้านๆให้เบิง
แม่ค่ะ
ใครกลับมาบ้านต้องได้ยินเสียงที่รอ
ยามนี่ยามเพิ่นไต่กิโลเด้เอาเสียมไปสับไหมสับลัดไหมเอากิโลมากิโปมได้ล่ะ
อ่า เออเออ
โปมมาปูน
เออกี่โป้งกี่โป้ง
อืมกิโปมมาปูนนี่ค่ะ อยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาอันนี้ตู้อหย่างแม่
ตู้ใส่เอกสาร
บือ
ใส่เอกสารงานอสมอปลชลบ
ตู้โซ ตาหักพี่น้องนี่
หลายแนวหลายอย่าง
แล้วมาประดับบ้านเลยคุณแม่นี่ รักๆทุกคนนะคะฝากติดตามด้วยนะ บรรยากาศให้เบิ่งคือเก่า อู้ มื้อนี้น้องหลาสิไปเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องรอติดตามคลิป <laughs> เห็นบ่แม่
ติดตามอันอีหยังก็หมอลำอีหยังก็อยู่บ้าน
มวนซืนโฮเซล
บายบายไม่ดอกไม้
อ่าบ๊ายบายสิบห้านาทีแล้วบ๊ายบายฮักหลายแพ็กหลาย
บายบายค่ะ ฝากด้วยนะคะหาหลายแป้งหลายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องหักคือเก่าอะค่ะ